คุณเคยเจอแบบนี้ไหมครับ เห็นกราฟเหมือนจะขึ้น รีบ buy ปุ๊บกราฟดิ่ง หรือเจอแท่งเทียนพุ่งแรงคิดว่า breakout สุดท้ายกลายเป็น fake out วันนี้ผมจะมาแชร์ สาม สัญญาณกราฟหลอกที่มือใหม่มักเข้าใจผิดแล้วพลาดซ้ำๆ ถ้ารู้ทันคุณจะลดความผิดพลาดและเทรดมั่นใจขึ้นเยอะมาก อันที่ หนึ่ง แท่งเทียนยาวผิดปกติ Big Candle Breakout หลายคนเห็นแท่งเทียนยาวทะลุแนวต้านแล้วรีบเข้าออเดอร์ แต่รู้ไหมว่าบ่อยครั้งมันคือแท่งลวง หรือ News Candle ราคาจะดีดกลับทันทีเพราะไม่มี follow buy จริง ๆ ตามมา วิธีป้องกัน ต้องรอดูแท่งเทียนถัดไป เช็ค volume หรือรอ confirm จาก priceaction ซ้ำอีกรอบ อันที่ สอง RSI เข้า oversold หรือว่า overbought แล้วรีบสวนเทรนด์มือใหม่มักเข้าใจว่า RSI เกิน เจ็ดสิบ ต้องเข้า sell หรือว่าต่ำกว่า สามสิบ ต้องเข้า buy แต่จริง ๆ แล้ว RSI แค่เตือนว่าแรง ไม่ได้บอกให้สวน ถ้าเทรนด์กำลังแรง RSI เกิน เจ็ดสิบ อาจจะลากขึ้นต่ออีกหลายร้อยจุดก็ได้ วิธีป้องกัน ใช้ RSI ร่วมกับแนวรับแนวต้าน หรือดู Divergence เพื่อช่วยยืนยันจุดกลับตัว สาม. เห็นกราฟ sideway แล้วคิดว่าเข้าได้ทุกจุด กราฟนิ่ง ๆ หลายคนชอบเทรดในกรอบ แต่ไม่รู้ว่าเป็น sideway จริง หรือว่าแค่พักตัวในเทรนด์คุณอาจจะเข้าออเดอร์ผิดจังหวะและโดนลากไปกับเทรนด์ใหญ่ วิธีป้องกัน ดูภาพรวมจาก time frame ใหญ่ก่อน เช่น เอช หนึ่ง หรือว่า เอช สี่ อย่ามองแต่กราฟใน เอ็ม ห้า หรือว่า เอ็ม สิบห้า อย่างเดียว สรุปอีกครั้ง Big Candle อาจจะไม่ใช่โอกาส แต่คือภาพลวงตา RSI ไม่ใช่สัญญาณสวนเทรนด์กราฟนิ่งไม่ได้แปลว่าเข้าได้ทุกจุด ถ้าคุณเริ่มจับสัญญาณพวกนี้ได้เร็วขึ้น โอกาสรอดในตลาดจะเพิ่มขึ้นแบบเห็นได้ชัด